สวัสดีค่ะ พบกับรายการณจุดนี้ลิลลี่รัชนีวันดวงแก้ว รายงานตัวกับคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมคะณจุดนี้วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงนะคะนางแบบสาวสุดเซ็กซี่นะคะหรือว่าอดีตมิสแม็กซิมปี สองพันสิบสาม นะคะเธอสวมชุดกระโปรงเอี้ยม กระโปรงสั้นมีเพียงสายเอี้ยมพาดผ่าน เนินหน้าอกปิดจุกทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายทีเดียวนะคะถึงความไม่เหมาะสม ของการแต่งกายชุดนี้ วันนี้นะคะ น้องกระต่าย แม็กซิมจะมาพูดคุยและมาเปิดอกเปิดใจในรายการณจุดนี้กับเราค่ะ ภาพวาบหวิวที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงในขณะนี้วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดใจกับน้องกระต่ายแม็กซิมนะคะอยู่กับเราในรายการณจุดนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกระต่ายขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมรายการณจุดนี้กับเรานะคะกำลังเป็นเรื่องร้อนๆในวงการบันเทิงในขณะนี้ถึงชุดวาบหวิวของน้องกระต่ายนะคะ
ค่ะ
น้องกระต่ายพอคือเบื้องต้นเนี่ยทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินเหตุผลที่กระต่ายเนี่ยได้ชี้แจงกันไปแล้วว่าชุดที่ใส่เนี่ยเป็นชุดที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถอดเสื้อ ชั้นนอกออกไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องขอชี้แจงว่าจริงๆแล้วเอ่อภาพในสื่อที่เห็นจะเป็นชุดที่ใส่สายเอี้ยมใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงชุดที่กระต่ายใส่เข้างานเนี่ยจะเป็นชุดที่มีเสื้อโค้ทอันนั้นคือชุดที่เราตั้งใจจะใส่เข้างานจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะ
ค่ะ
มีเสื้อโค้ทปิด คือจริงๆตอนเดินเข้างานตลอดจนไปยืนหน้าสื่อเราใส่แบบนั้นตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอเป็นกระต่ายปั๊บ คือความคาดหวังอาจจะต้องการแบบเซ็กซี่กว่านั้นก็มีเสียงบิ้วหลายๆเสียงมาหลายๆจากหลายๆทางทุกคน
ค่ะ
เสียงบิ้วถอดเลยถอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมบรรยากาศวันนั้นนี่มันทำให้ให้กระต่าย
ค่ะ
รู้สึกเชื่อถือกับคำบิ้วที่อยู่รอบๆตัวได้ยังไงจ๊ะ
คือด้วยความที่เป็นงานประกาศรางวัลสาวเซ็กซี่เออแล้วก็เราก็แต่งแบบอย่างที่เห็นนะคะ
อ่า
ตอนแรกจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้เนี่ยคือชุดที่เราใส่ตอนเดินเข้าไปร่วมในงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นี่มันก็เซ็กซี่พอทนอยู่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ คือความต้องการของกระต่ายก็คือแค่นี้จริงๆค่ะ เพราะว่ากระต่ายคิดว่าแค่นี้มันก็เป็นมันก็เหมาะกับงานเซ็กซี่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งคนอื่นเขาก็แต่งกันโชว์กันแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วหลังจากนั้นบรรยากาศก็คือมีเสียงที่บอกให้เรานั้น
ใช่ค่ะ จะเรียกว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ
ถอด
ด้วยความที่
ค่ะ
เอ่อด้วยความที่เราเป็นนางแบบคนหนึ่งแล้วแบบเจอแบบเสียงบิ้วแบบถอดเลยถอดเลยถอดเลยอย่างเงี้ยจากตากล้องอะไรอย่างเงี้ยจากเอ่อสื่ออะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เราอาจจะบ้ายุหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้สิ่งที่เราแบบไม่ได้คิดตามมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือทุกอย่างมันอยู่ณตอนนั้นเราไม่สามารถคิดอะไรได้ล่วงหน้าแล้วก็มีแบบคนรู้เอ่ออาจจะเป็นคนรู้จักก็ได้เป็นสื่อที่แบบสนิทกันอะไรเงี้ยมาดึงให้เปิดอะไรเงี้ยค่ะพอเปิดแล้วเราก็จับเราก็จำเป็นที่ต้องอ่ะจับไว้โพสต์ไว้แล้วให้เขาถ่ายซึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทุกคนก็ได้ภาพที่แบบมีแค่ใส่เอียมไปไปแล้ว
อืมอันนี้คือภาพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
คือพอภาพนี้ออกไปแบบ
ค่ะ
คือแบบเห็นแล้วแบบจี๊ดมากแบบปวดหัวมากคือแบบชุดสวยๆที่เราเดินเข้างานอ่ะทำไมมันไม่มีทำไมในสื่อทำไมมีแต่ภาพแบบนี้มีแต่ภาพที่ให้คนแบบมาวิจารณ์เราแบบเสียหายหายคือพอเห็นแล้วแบบตกใจมาก
อ่า ค่ะ อืม
พ่อแม่ก็แบบโหแบบโทรเข้ามาลูกแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอบอกแม่หนูไม่ได้แต่งชุดนี้เข้างานนะคะคือจริงๆชุดที่หนูใส่อ่ะมันเป็นเสื้อโค้ทอย่างที่เห็นตอนแรกในสื่ออื่นๆที่เอ่อในเว็บอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างว่าจริงๆแล้วเราก็ใส่โค้ทเข้างานอะไรเงี้ยค่ะแต่นี้แบบเป็นความผิดพลาดตอนที่โดนบิวให้ถอดแล้วเราก็เป็นบ้าจี้ถอดแต่จริงๆกระต่ายก็ไม่ได้โทษคนบิวนะคะถือว่าตัวเองแบบเชื่อคนง่ายหรือว่าบ้ายุอะไรอย่างงี้เอง
อืม ค่ะ อืม อืม
ถือว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองที่
แต่น้องต่ายก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าวันนั้นเนี่ยที่เข้าไปในงานเนี่ย ชุดที่เราคุมอยู่เนี่ย ข้างในมันก็จะมีแค่สายเอี้ยมเพียงสายเดียวเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากถอดเลย
อืม
อืมแต่ด้วยความที่เป็นกระต่ายก่อนหน้านี้กระต่ายเซ็กซี่มากเข้างานนี้แบบต้องต้องมีแบบจุดขายของกระต่ายไม่ผ่าล่างก็ว้าวแบบให้เห็นโดยไม่ต้องคือไม่ต้องมาบอกว่าให้ถอดให้อะไรก็คือเห็นความเซ็กซี่มากกว่านั้น
ค่ะ เออ คือฉันก็โชว์ของฉันแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่มันมากกว่านั้นใช่ซึ่งวันนั้นมันอาจจะยังไม่พอใจยังเห็นไม่มาก
วันนั้นรู้ตัวเองใช่ไหมว่าโนบราเข้าไปอยู่แล้ว
คือรู้ว่าตัวเองมีสาย safe ถ้าสมมติว่าเราหันซ้ายหันขวายกแขนขึ้นมา pose อย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วถ้าเสื้อมันแหวกออกไปอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็จะไม่เห็นจุดสำคัญของกระต่ายเพราะว่ากระต่ายมีเอ่อเย็บสายเอียมเพิ่มมา save เอาไว้ปิดจุดสำคัญของผู้หญิงเอาไว้
อืม ค่ะนอกจาก
แต่เราไม่คิดล่วงหน้าว่าเราจะถอดอะไรทั้งสิ้นไม่คิดเพราะมัน
อ่า ค่ะ
ไม่ได้คิดล่วงหน้าเพราะชุดมันสวยอยู่แล้วที่ใส่แบบนั้น
สายเอี้ยมของหนูเนี่ย ที่ใส่พาดผ่านเนินอกของหนูเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมันเกิดแหวกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะยิ่งเซ็กซี่ขึ้นไปอีก หนูตั้งใจอย่างนั้นหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ตั้งใจค่ะเพราะว่า
อืม
ถ้าหนูตั้งใจเนี่ยหนูก็คงจะเดินเข้างานเสร็จหนูก็คงจะถอดเอง
อืม
โดยไม่ต้องมีใครมาบีว่าถอดเลยถอดเลยหรือว่ามาดึงออกให้ถอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เห็นว่าเซ็กซี่มันจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะคะหนูไม่ได้แบบเดินเข้าไปแล้วโพสถอดเองด้วยความตั้งใจมันไม่ใช่สิ่งที่หนูตั้งใจก็คือเท่าที่หนูใส่และเดินเข้างานนะคะมีเสื้อโค้ทปกติเพราะมันก็เห็นอยู่แล้วค่ะมันก็เห็นร่องอยู่แล้วคิดว่าเซ็กซี่แค่นั้นพอแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม ก่อนที่
อืม
น้องกระต่ายจะเลือกชุดการไปงานในครั้งนี้ มีคนอยากจะรู้เหมือนกันว่า
ค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าชุดนี้มันเซ็กซี่แบบเนี้ย แล้วเราเลือกชุดยังไงตอนเดินเข้าไปในงาน แล้วเราตั้งใจให้มันจะเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วชุดเนี้ยเอ่อคือกระต่ายอย่างอย่างที่บอกกระต่ายเป็นคนที่ชอบอัปเดตแฟชั่นใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเวลาไปงานเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุดราตรีตลอดคือความเซ็กซี่เนี่ยเราอยากจะแหวกแนวแบบอืม
อืม ชุดนี้มันเซ็กซี่แบบเท่ๆนะ
เหมือนต่างประเทศใช่ค่ะก็เรียนเลยเรียนแบบคิมอืม
อืม แคเดเชียน
ใช่เรียนแบบคิมคาร์เดเชียนเอ่อตอนนี้ฮอลลีวูดต่างประเทศอ่ะเขากำลังแบบ
ค่ะ
in trend แบบเรียกอะไรอ่ะ
ให้มันดูเทๆค่ะ
ช่วงหน้าหนาวมั้งคะอาจจะห่น้าหนาวแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทแล้วก็แบบใส่กระโปรงใส่บูทแต่ว่าก็ยังคงความเซ็กซี่ด้วยการผ่าให้เห็นแบบร่องนมอะไรอย่างนี้เฉยๆ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือเราต้องการแค่นั้นจริงๆค่ะ
อืม แล้วตอนสายพาดผ่านเนี่ยหนูมีติดสติ๊กเกอร์มีอะไรแปะไว้ไหมเพื่อป้องกันไม่ให้มันมันเห็น
ใช่มี save จุดสำคัญของผู้หญิงเอาไว้
อ๋อมี save ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มั่นใจที่จะเปิดเผยตัวเองมากขึ้น
มีค่ะมี ค่ะมั่นใจว่าไม่หลุดไม่เห็นจุดสำคัญแน่นอนค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าย้อนกลับไปได้วันนั้นต่อให้บิวแค่ไหนก็คือไม่ถอดเพราะเห็นภาพแล้วตกใจมากๆเหมือนกัน
ค่ะ วินาทีแรกที่ถอดออกมาแล้วถูกถ่ายภาพช่วงนั้นเนี่ย เริ่มรู้สึกตัวหรือยังว่ามันไม่เหมาะสมหรือว่ามันเกินความพอดีไป หรือกลับมาเห็นภาพตัวเองแล้วค่อยมาสำนึกได้ว่า เอ้ย มันไม่เหมาะนี่
คือถ้าอยู่นะจุดนั้นตอนเดินเข้างานผ่านสื่อเนาะทุกอย่างมันก็เร็วมากไม่ทันคิดค่ะตอนนั้นไม่ทันคิด
ค่ะ อ๋อ ยอมรับเลยว่าไม่ทันคิด
ไม่คิดเลยว่าคือเราไม่รู้เราไม่สามารถมองเห็นตัวเองว่าเออมันจะอะไรยังไงหรือเปล่าทุกอย่างมันเร็วมากแต่พอกลับมาแล้วก็
อ่า เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้น
ตกใจ ก็มีมีพอกลับมามีคนแท็กภาพมาให้ดูเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
มีภาพลงเว็บแล้วนะที่ไปงานมาแบบ
อืม
แล้วภาพที่เราเห็นเราตกใจบ้างเฮ้ยใช่ชุดเราเหรอวะเนี่ยคือแบบตกใจทำไมมีแต่สายเอี้ยมสองเส้น
ค่ะ
คือช็อกอะแบบทำไงดีอะไรเงี้ยทำไมมันน่าเกลียดอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เสียใจ
อืม น้องต่ายเห็นไหมคะว่าตอนช่วงเวลาที่น้องต่ายเปิดเสื้อออกมาเนี่ย กล้องแสงแฟลชแสงไฟทุกอย่างที่อยู่ในงานเนี่ย
รอบ
มันถูกลุมโพสต์มาที่เรา
คือจริงๆเอาตั้งแต่ตอนเดินเข้างานจะเห็นได้ว่าพอกระต่ายเดินเข้ามาเนี่ยเฮ้ยกระต่ายมาแล้วกระต่ายมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะเหมือนสื่อเขาก็คาดหวังในตัวเราอยู่แล้วว่าเราอะต้องมาแบบเซ็กซี่
จ้ะ อืม อืม
อืม
มันก็เลยทำให้ต่ายรู้สึกฮึกเหิม อยากจะเปิดใครพูดอะไรเนี่ยเราก็เปิดเผยตัวเอง
ก็บ้าจี้ก็บ้าจี้หลุดไปตามอะค่ะแต่จริงๆแล้วคือต้องบิวเยอะมากอะถึงกระต่ายจะถอดอะถ้าเห็นนะคะ
อืมน้องต่ายคิดว่าช่วงวินาทีนั้นเนี่ยเราใช้เวลาในช่วงที่เราให้เขาถ่ายภาพเราเนี่ย
คือเราเดินเข้าไปจริงๆเราก็ไม่ได้อยากถอด
ช่วงเวลานั้นอยู่นานไหม
ก็นานนะกว่าจะเดินผ่านไปได้อะกระต่ายทางนี้กระต่ายทางนี้กระต่ายทางนี้จนแบบก็ได้ถ่ายแบบ
อืม
สื่อทั้งหมดอะได้ถ่ายอะ
อืม ค่ะ
ค่ะเพราะว่ารู้สึกเรารู้สึกว่าเหมือนความรู้สึก
อืม
feel ตอนนั้นแบบถ้าเราไม่ได้ถ่ายถ้าเราไม่เปิดให้เขาถ่ายเนี่ยเราจะไม่ได้เข้างานหรือเปล่าขนาดนั้นเลยเพราะแบบเปิดหน่อยเปิดหน่อยแล้วแบบคือทุกคนแบบห้อมล้อมอะความรู้สึก
อืมอืม
feel แบบคือเราเราต้องทำตามหรือเปล่า
ปกติเธอเป็นคน บ้าจี้หรือเปล่าแบบฟังใครยุอะไรก็ทำตามนั้นหรือเปล่าจริงๆเราเป็นคนแบบไหน
คือ ถ้าคือตอนคือตอนนั้นคืออย่างที่บอกด้วยความที่เป็นนางแบบอะค่ะ
อืม
เวลากระต่ายถ่ายแบบเนี่ยเวลาตาก็บอก
ค่ะ
N อีก N อีกกระต่ายก็ N N N อย่างเงี้ยเพื่อให้เอ่อเห็นสรีระของร่างกายความเป็นแบบส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรเงี้ยค่ะซึ่งณตอนนั้นเราคิดว่าเออถ้าเราถอดนิดหน่อยมันจะเซ็กซี่กว่าเดิมหรือเปล่า
อืม
feel นั้นเพราะทุกคนเสียงข้างมากคือเสียงทั้งหมดอะทั้งงานเลยด้วยซ้ำว่าให้ถอดหน่อยเราคิดว่าจะต้องการภาพประมาณแบบหลุดลงมาอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรว่าทุกอย่างเร็วจริงๆไม่คิดว่าจะออกมาแบบ
อืม
ทำให้แบบมี ผลลบกับตัวเองมากขนาดนี้อะค่ะ
ค่ะตอนนี้พอผ่านไปแล้วนี่มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา บางกระแสบอกว่าคุณแม่ตัดให้แต่ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไงคะต่ายคะ
กระต่ายไม่เคยบอกว่าคุณแม่ตัดชุดให้เลยค่ะ
ค่ะ
คือทุกครั้งที่เวลากระต่ายออกงานเกี่ยวกับงานเซ็กซี่กระต่ายเนี่ยจะเป็นคนที่เลือกชุดเองหาชุดเองแล้วครั้งนี้อย่างที่บอกว่ากระต่ายตั้งใจว่าจะใส่ชุดแบบเสื้อโค้ท
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นกระโปรงกระต่ายก็เลยไปหาก็ไปหาซื้อตามในห้างตามของเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้ชุดนี้มา
ปรึกษาใครมั่งไหมคะพอเวลาใส่ชุดนี้แล้วเนี่ยมันต้อง
อืม
คือมันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เวลาเราใส่ชุด
ค่ะ
ก่อนที่จะออกงานเนี่ยเราต้องหาคนมาดูก่อนว่ามันเหมาะสมไหมที่ปรึกษาเราหรือว่าคนที่เขาเห็นเขาให้คำแนะนำว่ายังไง
อืม ก็ คือจริงๆแล้วชุดอะเป็นคนคิดเองว่าจะใส่ชุดนี้แต่เวลาก่อนจะออกจากเอ่อจากบ้านอะไรเงี้ยก็เนี่ยให้ที่บ้านดูว่าจะใส่เสื้อโค้ทนะทับนะมีกระโปรงนะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ เสนอที่บ้านก็เสนอให้เย็บเป็นสายเอี๊ยมเพื่อปิดจุดสำคัญไว้เวลาเรายกมือขึ้นมาเท้าสะเอวโพสท่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เผื่อมันแบบมันเปิดไปมากกว่าเดิม
คือเรามั่นใจแน่ ว่าถ้าโพสต์อย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่มีหลุดออกไปแน่นอน
ใช่ค่ะคิดแค่นั้นว่าต้อง save ไว้เผื่อเห็นจุดสำคัญเฉยๆว่า
อืม
เหมือนเสื้อเหมือนเสื้อคล้ายๆของพี่อย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นเสื้อคลุมอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นหน้าอกประมาณนี้อยู่แล้วซึ่งถ้าเราแบบเผลอไปยกแขนอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเยอะไปกว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืมเราก็ต้องเลยต้อง save จุดสำคัญเอาไว้
แต่พี่ว่านะก่อนที่เราจะออกมาเจอกับสาธารณชนเราก็ต้องลองโพสต์ของเราแล้วสิ หนูต่ายก็ต้องลองโพสต์ของเราแล้ว
ก็
ถูกไหม
อย่างมากก็โพสท่าแบบยืนตรงๆนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ถึงกับมาถอดเสื้อเพราะเราไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่าเราจะถอดอยู่แล้ว
อืม อื
อืม
มก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันปัจจุบันทันด่วนอย่างที่เห็นนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะใส่ชุดนี้เนี่ยต่ายคิดว่ามันจะสามารถกระชากเรตติ้งให้เกิดขึ้นในวงการบันเทิงแบบนี้ได้ไหม
คือคิดอย่างเดียวว่าเราแค่อยากจะเอ่ออัปเดตเทรนด์แฟชั่นเนาะว่าแบบ
ค่ะ
ไปงานเซ็กซี่ไม่จำเป็นจะต้องแต่งชุดราตรีอย่างเดียวใส่แบบนี้มันก็เซ็กซี่ได้คือจริงๆแล้วงานเนี้ยถ้ากระต่ายไม่บ้าจี้ถอดเสื้อโค้ทออกอ่ะ
อืม ค่ะ
มันก็ ถือว่ามันก็เซ็กซี่แบบปกติมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เอ่อ น่าเกลียดหรือจะทำให้คนมามาตำหนิเราได้อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นความผิดพลาดจริงๆที่ถอดเสื้อ
อืม ค่ะมีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะบอกว่าใส่ชุดเซ็กซี่แบบนี้ หนูกระต่ายลืมไปหรือเปล่าว่านี่มันคือเมืองไทย
อืม
เมืองไทยอาจจะรับไม่ได้กับความเซ็กซี่เกินไปของผู้หญิง
อืม
อืม
ค่ะกระต่ายรู้ว่ามันเป็นเมืองไทยกระต่ายถึงเลยบอกว่าที่กระต่ายไปมันไม่ใช่สถานที่สาธารณะหรือว่าเออเป็นงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือว่า คือสิ่งชุดที่กระต่ายใส่ไปกระต่ายถือว่ามันเหมาะสมแล้วเพราะว่าที่ที่กระต่ายไปคือเป็นเวทีประกาศรางวัลสาวเซ็กซี่
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเขาให้ไปเขาก็อยากให้นักแสดงทุกคนเออสาวเซ็กซี่แต่งแบบแบบเซ็กซี่ใช่ไหมคะอืมคิดว่ากระต่ายก็ทำถูกแล้วอย่างที่บอกอะถ้ากระต่ายไม่ถอดเสื้อโค้ทออกมันก็เหมาะสมกับงานแล้วค่ะ
อืม ค่ะอันนั้นคือเสียงสิ่งที่กระต่ายนะคะเปิดใจเปิดอกเปิดใจกับเราวันนี้ก็ว่าได้นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยว มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาหากระต่ายมากมายเหลือเกินนะคะทั้งหลายท่านในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็บรรดานักแสดงรวมถึงอดีตสาวแม็กซิมก็เคยวิพากษ์วิจารณ์ต่ายด้วยเหมือนกันแต่ว่า ต่ายจะคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมา ฟังความคิดเห็นของกระต่ายในมุมมองของเสียงวิจารณ์เหล่านี้กันค่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ ยังอยู่กับรายการณจุดนี้นะคะ วันนี้คุณผู้ชมมาติดตามประเด็นร้อนๆในวงการบันเทิงนะคะ มาเปิดอกเปิดใจกับคุณกระต่ายแม็กซิมกันต่อเลยนะคะ กระแสวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้โดนแรงมากเหลือเกิน น้องกระต่าย ทั้งดรเสรีวงษ์มณฑาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องชุดที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้ว่า เอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ ดูแลน้องมายังไง นะคะ ถึงให้น้องใส่เสื้อแบบนี้ออกมาต่อสาธารณชน มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาอีกนะคะ จากเมเปิลเป็นรุ่นพี่มิสแม็กซิมนะคะ บอกว่าทำแบบนี้รู้สึกแย่มากๆ แต่งตัวแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแม็กซิมเนี่ยเขาก็ไม่เซ็กซี่เกินเหตุกันแบบนี้นะคะ บางคน คุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์หรือว่าเจ๊เบียบออกมาสับแปลกเลย บอกว่าสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำอย่างนี้สังคมเสื่อมโทรมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเด็กและเยาวชนนะคะ และ คนสุดท้ายก็คือคุณแตงโมก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เราด้วยเหมือนกันว่าให้คิดถึงเยาวชนบ้าง ว่าเวลาเยาวชนเห็นแล้วเขาจะเป็นยังไง แรงๆแบบนี้น้องต่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ภาพมันดูแรงเนาะก็อย่างที่บอกแหละถ้าคนไม่รู้คนคิดว่ากระต่ายใส่ชุดนั้นเข้างานจริงๆก็มีสิทธิ์ที่จะเอ่อมีสิทธิ์ที่จะจะตำหนิจะเอ่อแสดงความคิดเห็นกับเรา
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเขาจริงๆแล้วอะถ้าเขาเหมือนคนที่รู้จักกระต่ายอะน่าจะโทรมาถามกันนิดนึงว่าจริงๆแล้วกระต่ายได้ใส่ชุดนั้นเข้างานหรือเปล่า
ค่ะ แล้วที่พี่พูดถึงตัวอย่างนี้มีคนไหนที่รู้จักเป็นงานส่วนตัวไหมคะ
คือจริงๆแล้วองค์กรของเราก็คือองค์กรแม็กซิมใช่ไหมคะก็คือก็เป็นคนถือว่าเป็นคนในจริงๆแล้วในความคิดเห็นของกระต่ายก็
ค่ะ อืม
ก็แอบแอบเสียใจนิดนึงตรงที่เราก็เป็นคนในองค์กรเดียวกันเนาะมีอะไรก็ถ้าถือว่าเป็นเอ่อ
รุ่นพี่
เหมือนแม่ลูกรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็น่าจะโทรมาคุยกันนิดนึง
อืม ค่ะ
อืมเพราะเขาไม่ได้เห็นตอนเราเดินเข้างานว่าเราใส่ยังไง
อืม
แต่ภาพในสื่อที่ออกมามันดูเป็นภาพที่อุ๊ยใส่แค่ใส่ใส่เอวใส่เอี๊ยมเข้างานมันดูแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็น่าจะโทรมาถามเราว่าจริงๆแล้วเราใส่ไปอย่างนั้นหรือเปล่าน่าจะมีการพูดคุยกันมันจะได้ไม่มีการออกมาพูดว่าเราในทางเสียหายๆโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเราทำจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมโดย
มีอาจารย์บางท่านบอกว่า คุณพ่อคุณแม่ดูแลเรายังไง
คือ
อืม
โดยผู้ใหญ่ที่เข้ามาตำหนิกระต่ายไม่ว่าท่านค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เขาอย่างที่บอกแหละชุดชุดที่เขาเห็นอ่ะเขาคิดว่าเราใส่เขาเขาคิดว่าเราใส่แบบนั้นมันเลยดูแรงไปแต่จริงๆแล้ว
อืม
อืมถ้าว่าถึงพ่อแม่เนี่ย มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเนาะขอนิดนึงพ่อแม่เขาไม่มีส่วน มารู้เห็นกับเราหรือว่า ในการเราแต่งชุดในการที่กระต่ายแต่งตัวกระต่ายบอกแล้วว่ากระต่ายเป็นคนคิดเองว่ากระต่ายจะแต่งแบบนี้แล้วกระต่ายก็ไปหาซื้อมาเองมันไม่ได้เกี่ยวว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเราเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวกับตัวกระต่ายคนเดียวกระต่ายขอรับผิดคนเดียวและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าตอนไปงานเนี่ยพ่อแม่ไม่สามารถแบบจะต้องแบบเดินไปงานกับเราหรือเขาไม่ได้อยู่ในงานกับเราด้วยเขาไม่สามารถที่จะแบบมาห้ามเราได้นะตรงนั้นคือสรุปคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
กระต่ายไม่ตอนนั้นกระต่ายไม่สามารถ control ตัวเองได้หรือว่ากระต่ายไปทำตามเสียงยุถือว่ากระต่ายผิดคนเดียว
อืม
ถ้าจะว่ากระต่ายเนี่ยก็ขอให้ว่ากระต่ายคนเดียวไม่อยากให้พาดพิงถึงพ่อถึงแม่ถึงคนบุคคลที่ให้กำเนิดกระต่ายมา
อืมคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปสาธารณชนแล้ว
ก็เป็นพ่อแม่ใครก็ต้องเสียใจเนาะเพราะว่าคือเสียใจตรงที่เขาวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ไม่รู้ว่าเราทำจริงหรือเปล่าแล้วใส่แบบนั้นไปจริงหรือเปล่าเขาก็วิพากษ์วิจารณ์แล้ว
อืม อืม
เราก็เสียใจ
แม่เห็นแล้วว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วแม่ก็ก็เตือนเนาะว่าแบบก่อนออกงานนะก็คิดนิดนึงจะแต่งตัวเนี่ยคือแม่เข้าใจเราว่าเราเป็นสาวเซ็กซี่ทุกคนก็ต้องคาดหวังว่าเราจะต้องเซ็กซี่อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่แม่เขาก็ไม่อยากให้เกิดภาพที่ออกมาว่ามันเซ็กซี่เกินจากสิ่งที่เราต้องการที่จะเซ็กซี่คือแม่บอกว่าคือหลังจากนี้เราต้องเตือนสติตัวเองนะ
อืม
เราต้องมี limit เราตั้งใจจะเซ็กซี่แค่นี้ต่อให้คนสั่งอะไรเราก็ไม่ควรจะไปทำตามเขา
อืม
เพราะว่าชีวิตเราเป็นของเราเราต้องดูแลตัวเองให้ได้
ค่ะ แต่คิดว่าเหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้วงตระกูลเราเสื่อมเสียลงไหมคนมันเขาจะมองกับครอบครัวเรายังไง
ก็ยอมรับว่าก็มีส่วนทำให้เสียชื่อนะคะเพราะว่าข่าวที่มันออกไปตามสื่อแล้วทุกคนรับรู้แล้วมันไม่สามารถแก้อะไรได้
ค่ะ
ค่ะแต่ก็หลังจากนี้ก็จะดูแลตัวเองค่ะจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะจะไม่ทำให้พ่อกับแม่ต้องเสียใจอีกค่ะ
เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยต่ายกลับไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ยังไม่มีโอกาสได้กลับไปขอโทษพ่อกับแม่เพราะว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือโทรไปเคลียร์กับพ่อกับแม่ค่ะ
ค่ะบอกท่านว่ายังไงครั้งแรกที่ภาพเหตุการณ์ภาพนี้เผยแพร่ออกไปเชื่อว่าหัวอกพ่อแม่เห็นแล้วก็คงจะไม่ไม่คาดคิดเหมือนกัน อืม
ก็ตอนแรกคือสิ่งที่พ่อกับแม่พูดกับเราก็คือเขาเป็นห่วงว่าทำไมเอ่อเป็นนางแบบเซ็กซี่ต้องเจออะไรแบบนี้หรอทำไม คือแม่พอบอกว่าเราชุดที่เข้างานจริงๆเราใส่โค้ททับใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่ยิ่งเป็นห่วงว่าเอาแล้วทำไม ต้องมีเหตุการณ์แบบมาบีบให้ถอด
อืม
หรือ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างหนูก็บอกว่าอย่าโทษใครเลยหนูจะไม่โทษสื่อไม่โทษใครเลย
อืม
หนูถือว่าหนูผิดเองที่หนูถอด
ค่ะ
แล้วก็หนูยังยอมให้เขาถ่ายถ่ายรูปนะตอนนั้น
อืม เสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาในขณะนี้มันรุนแรงในถึงขนาดที่ในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าชาวเน็ตเนี่ย พาดพิงว่าน้องกระต่ายเนี่ย ทำเหมือนขออภัยนะคะ เป็นผู้หญิงขายตัว
เท่าจริงๆอ่ะ หนูรู้ว่าความตั้งใจของหนูจริงๆหนูไม่ได้ใส่ชุดนั้นเข้างานหนูใส่เสื้อโค้ทเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หนูก็เลยกลับมาคิดบวก อะไรที่มันเป็นกระแสในแง่ลบว่าเราเสียเสียหายหายหนูไม่เคยอ่านหนูไม่เข้าไปอ่านเลย
อืม
หนูไม่อยากจะรับรู้ตรงนั้นเพราะหนูรู้ว่า หนูทำอะไร
ค่ะ
หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันออกมาเป็นแบบนั้น
อืม
ก็ตอนนี้ก็ เอ่อในในอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีคนที่เข้าใจเราแล้วก็มาเป็นแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ พอหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าน้องกระต่ายจะถูกปลดจาก มิสแม็กซิม ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
คือ กระต่าย
จริงๆแล้วมันครบวาระหรือว่ามันถูกปลดหรือว่าจากเหตุการณ์นี้มันทำให้ เราต้องหลุดจากตำแหน่งนี้
ก็ยอมรับทุกคำตัดสินใจของผู้ใหญ่นะคะทางแม็กซิมปลดก็คือปลดค่ะแต่ว่า
ค่ะ
คือจริงๆแล้วกระต่ายหมดสัญญามาปีกว่าแล้วค่ะ
อืม
อืม
แต่จริงๆนามสกุลนี้มันก็ติดตัวเราไป อยู่ตลอด
ใช่ค่ะ เพราะเราได้ตำแหน่งมิสแม็กซิมมา
ค่ะ
เมื่อปีสองพันสิบสาม
อืม
ใช่ไหมคะตอนนี้ปีสองพันสิบสี่
ค่ะ
แล้วเราก็หมดวาระไปนานแล้ว
อืม
แต่ถ้าผู้ใหญ่จะออกมาบอกว่าปลดไม่ให้ใช้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ยอมรับการตัดสินใจของผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ เท่าที่เราคุยกับน้องกระต่ายเองหลายคนอาจจะยังไม่ทราบตัวตนที่แท้จริงกับกระต่ายนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตัวตนของเธอนั้นเนี่ยเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย ไม่ได้เซ็กซี่เหมือนที่ปรากฏให้เห็น แต่ทีนี้หลายคนเองก็อยากจะรู้ว่าความเซ็กซี่ของกระต่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะการแสดง เพราะเราต้องเป็นภาพลักษณ์ของเราหรือจริงๆแล้วตัวตนของเราเป็นคนยังไงคะ
คือจริงๆกระต่ายก็มีหลายลุคนะคะก็
ค่ะ
ถ้าจะแบบเป็นงานที่อยากให้แบ๊วน่ารักกระต่ายก็แบ๊วน่ารักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คืองานที่กระต่ายทำที่ยังไม่ได้ออนตอนนี้นะคะก็มีโอกาสได้เล่นละครกระต่ายก็ได้เล่นมีสอง character
อืม
มีโอกาสได้เล่นเป็นนางเอก
ค่ะ
เรื่องหนึ่งสัญญาเมื่อสายันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสได้เล่นเป็นตัวร้ายเรื่องรักแท้ของนายถึกค่ะซึ่งมันสอง
อืม ค่ะ
character ซึ่งกระต่ายคิดว่ากระต่ายทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเป็นงานเป็นหน้าที่เหมือนอย่างเวลาที่ กระต่ายถ่ายแบบเนี้ยกระต่ายก็จำเป็นจะต้องเซ็กซี่เพราะมันเป็นงาน
น้องกระต่ายชอบเพศเดียวกันจริงหรือเปล่าคะ
คือจริงๆแล้วก็มีทุกเพศเข้ามาในชีวิตกระต่ายนะคะ
ค่ะ
ก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งทอมอะไรเงี้ยค่ะมีทุกเพศ
อืม ค่ะ
ก็ ก็ก็เคยมีแฟนเป็นผู้ชายแล้วก็เคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดเองเห็นไป จูบปากกันกับนางแบบสาวที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันข้อเท็จจริงเป็นยังไงเราเป็นแฟนกันมีความสัมพันธ์กันขั้นไหนล่ะคะ
เราไม่เคยบอกว่าเราเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่คือ
ค่ะ
กระต่ายกับเก๋เนี่ยรู้จักกันมาสองปีแล้วอะค่ะตั้งแต่ตอนร่วมงานครั้งแรกเป็นถ่าย
อืม
เอ็ม วี ด้วยกัน เอ็ม วีเพลงแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีโอกาสได้ไปงานถ่ายแบบงานอีวงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างจังหวัดด้วยกันก็สนิทด้วยกันมาเรื่อยๆก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ คบกันเป็นแฟนหรือว่าคบกันเป็นเพื่อนคะหรือว่าเป็นคนที่เรารู้ใจมากที่สุดคะ
ถือว่าเป็นคนรู้ใจค่ะเพราะว่าเราก็มีความรักความรู้สึกดีๆให้แก่กันแค่เราไม่ได้มานั่งบอกว่าเราเป็นแฟนกันนะ
อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีหนุ่มๆมาจีบล่ะน้องต่ายจะเปิดใจพร้อมรับหนุ่มต่างเพศไหมสำหรับเราอะ
คือตอนนี้ก็ก็มีคนคุยอยู่นะคะก็คือเก๋คือผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ ถ้า จะมีคนเข้ามาเนี่ย ก็ต้องหลังจากที่ ไม่ได้คุยกับเก๋
อ
<laughs> แต่ถามว่าจะยังคุยกับผู้ชายไหม
ืม ค่ะ
ก็คือ ไม่ว่ากับผู้ชายหรือผู้หญิงอะค่ะถ้าเขาดีกับเรามากๆคิดที่อยากจะคบเราจริงๆชอบในสิ่งที่เราเป็นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กระต่ายก็ไม่ได้ระบุว่าแฟนกระต่ายในอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อืม
ก็ถ้าเขาดีกับเราก็ก็ยอมรับ
ค่ะ
ที่จะคบด้วย
ตอนนี้เองนะคะก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าวันนี้คุณผู้ชมโดยเฉพาะแฟนรายการณจุดนี้ที่ชมก็จะได้ร่วมรู้ความเป็นตัวตนของน้องกระต่ายแต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าน้องกระต่ายนี่จบปริญญาโท
ค่ะ
นะคะไม่ใช่จบตรีเท่านั้นนะคะตั้งใจจะเรียนอะไรถึงปริญญาโทเหรอคะ
อ๋อจบปริญญาโทรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองค่ะ
ค่ะ อืม แล้วมันขัดแย้งกับสิ่งที่เราทำอยู่เลยนะตอนนี้ ไปเรียนการเมืองการปกครองเพราะฝันอยากจะเป็นอะไรหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วอยากเป็นอ๋อนายกหญิงอะไรเงี้ย
โอ้โห มีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมไหมคะ
ค่ะยังไงนะคะก็ อืม คนเรานะคะก็ต้องมีสิ่งที่ผิดพลาดกันได้บ้างนะคะก็ยังไงกระต่ายก็ขอโอกาสนะคะก็ถือว่าให้เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ของกระต่ายแล้วกันนะคะแล้วหลังจากนี้ก็ยังก็ขอฝากผลงานของกระต่ายด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องกระต่ายมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เราหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการณจุดนี้นะคะดิฉันกับน้องกระต่ายก็ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ